นี่ มื้อนี้วันหยุดจ้า พามาเที่ยวทะเลใกล้ๆบ้าน นี่จ้า อันนี้สาหร่ายเนาะ เออ ที่เป็นสีน้ำตาลน่ะคือว่า ยามหน้าหนาวแหมจ้า มันจะเปลี่ยนสีแต่บ่ตายเดะ พอเข้าฤดูใบไม้ผลิมันก็จะกลับมาเป็นสีเขียวคือเก่าจ้ะ พวกสาหร่าย อ่า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ ตั้งกล้องก่อน นี่นะจ้ะ ทะเลแถวบ้าน ว่าแต่มีรถจ้า ขับไปเที่ยวไสก็ได้ เพราะมันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บบักหอยอันหนึ่งให้เบิ่ง มาค่ะ ตามมาเลย แม่จะพามาดูหอย นี่ อ่า หอยขมนะคะ หอยขม หรือว่าบักหอยจูบนี่แหละจ้า <laughs> เอ่อ กินได้จ้า หอยรุ่นนี้ เอ่อ เนี่ยจ้ะ เนี่ย หอยที่มันเกาะอยู่ตามชายทะเลนะคะ ลูกประมาณนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นคนอีสานนะคะ จะเก็บไปทำอ่อมหอยค่ะ วิธีทำก็คือเขาจะเอามีดสับตรงก้นของหอยขมนะคะ ออกนิดนึง แล้วก็เอาไปทำอ่อมใส่ผักชีลาว อ่า ใส่ใบแมงลัก ก็ใครที่อยู่ใกล้ทะเลจะได้เปรียบหน่อยค่ะ เพราะของกินเยอะจะเป็นกุ้งหอยปูปลาจะเยอะนะคะ อ่า แถบทะเล เนี่ยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย หอยขมนะคะ นี่